สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเกษตรทางไกลหลักสูตรเปลี่ยนเกษตรธรรมดาให้เป็นเกษตรมูลค่าสูงสำหรับหลักสูตรนี้ประกอบไปด้วยบทเรียนทั้งหมดเจ็ดบทเรียนคือ บทที่หนึ่งการขับเคลื่อนการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงบทที่สอง การจัดการพื้นที่และปัจจัยการผลิตด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศและการบริหารจัดการข้อมูล บทที่สามการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม บทที่สี่การจัดการการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงด้วยการรับรองมาตรฐานบทที่ห้าการแปรรูปและพัฒนาสินค้าเกษตรมูลค่าสูงบทที่หกการตลาดของเกษตรมูลค่าสูงและบทที่เจ็ดการจัดการทางการเงินสำหรับเกษตรกร สำหรับบทเรียนวันนี้คือบทที่สี่การจัดการการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงด้วยการรับรองมาตรฐานโดยอาจารย์ดอกเตอร์วนาลัยวิริยสุธีอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนาลัยวิริยสุธีค่ะ จากวิชาเอกการจัดการการผลิตพืชสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะสำหรับบทที่สี่นะคะ การจัดการการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงด้วยการรับรองมาตรฐานนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงค่ะ การที่จะทำให้สินค้าเกษตรธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงเนี่ยสามารถทำได้มากมายหลากหลายวิธีนะคะ ตัวอย่างเช่นการสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าเกษตรนั้นๆนะคะ การสร้างความหลากหลายค่ะ ตัวอย่างเช่นเนาะเราอาจจะมีการผลิตเนาะเป็นนมที่ได้มาจากสินค้าทางการเกษตรนะคะ หากเรามีสร้างความหลากหลายให้กับเกี่ยวกับรสชาติหรือว่ากลิ่นของสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดความหลากหลายค่ะ เป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภคในการเลือกรับประทานได้นะคะ หรือแม้แต่การทำบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้น่าดึงดูดมีความสวยงามนะคะ ก็จะสามารถทำให้เอ่อผู้ซื้อของเราเนี่ยค่ะเอ่อเข้ามาหยิบจับนะคะ เพื่อที่จะดูเพื่อที่จะเลือกซื้อสินค้าเกษตรเหล่านั้นนะคะ รวมถึงแพคเกจจิ้งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็สามารถทำให้สินค้าเกษตรเหล่านั้นเนี่ยดูมีมูลค่าสูงขึ้นมาได้ค่ะ หรือแม้แต่การพัฒนาขนาดของสินค้า ชิ้นนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่นเนาะเมื่อก่อนเนี่ยการจำหน่ายกล้วยของเรานะคะ กล้วยหอมเนี่ยก็จะจำหน่ายเป็นรูปแบบหวีใช่ไหมคะ ซึ่งในหนึ่งหวีเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลากหลายหลากเอ่อกล้วยหลากหลายลูกนะคะ ซึ่งมีปริมาณค่อนข้างมากนะคะทำให้ผู้บริโภคบางกลุ่มนะคะ ที่เป็นผู้เอ่อผู้บริโภคกลุ่มที่อาศัยอยู่คนเดียวนะคะ ก็มักจะไม่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรชนิดนั้นได้นะคะ แต่ปัจจุบันค่ะมีการนำกล้วยหอมเหล่านี้เนี่ยมาบรรจุเนาะอยู่ในแพคเกจจิ้งที่น่าซื้อ แล้วก็บรรจุอยู่ใน ขนาดที่มีขนาดเล็กลงค่ะทำให้สามารถเลือกซื้อเนาะได้อย่างคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะคะก็ทำให้สินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นค่ะหรือว่าอีกวิธีการหนึ่งนะคะก็คือการเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นๆค่ะซึ่งการเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการขอรับรองมาตรฐานเนาะการขอรับรองมาตรฐานเนี่ยก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นนะคะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นเนาะผู้บริโภคมั่นใจในการที่จะเลือกซื้อสินค้าชนิดนั้นๆเนาะเพราะเราได้มีการถูกรับรองแล้วนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะทำให้ผู้ผลิตเนี่ย ผลิตสินค้าเนาะหรือว่าสร้างสินค้าเนี่ยที่มีคุณภาพค่ะให้ตรงกับตามเกณฑ์ตามมาตรฐานนั้นๆนะคะสำหรับความหมายของมาตรฐานสินค้าเกษตรนะคะก็คือข้อกำหนดทางวิชาการเนาะหรือว่าเกณฑ์ทั่วไปที่กำหนดขึ้นเกี่ยวกับผลิตผลหรือว่าผลิตภัณฑ์อันเกิดจากการเกษตรกรรมการประมงการปศุสัตว์หรือการป่าไม้หรือว่าผลพลอยได้ที่ได้มาจากผลผลิตผลหรือว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะคะโดยการกำหนดหรือว่า โดยการกำหนดแล้วก็การผ่านการยอมรับมาตรฐานเหล่านี้เกิดจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลักเกณฑ์ที่ใช้ร่วมกันนะคะว่า สินค้าเกษตรชนิดนี้มีมาตรฐานอย่างไรนะคะมีเกณฑ์ข้อกำหนดอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ที่จากในการผลิตเนาะหรือว่าเกณฑ์ของตัวสินค้านั้นๆได้นะคะสำหรับมาตรฐานค่ะที่ปัจจุบันนะคะที่เราจะ ตราสัญลักษณ์ของมาตรฐานเหล่านั้นที่เราจะพบเจอได้ในประจำวันนะคะได้ในทุกๆวันเนี่ยก็ตัวอย่างเช่นตราสัญลักษณ์ตัว คิว นะคะเนาะ สำหรับความสำคัญของมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยผู้บริโภคมีความมั่นใจในคุณภาพเนาะรวมถึงความปลอดภัยของสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆนะคะความสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกระบวนการผลิตเนี่ยจะมีความต่อปลอดภัยทั้งต่อตัวเกษตรกรเองรวมถึงผู้บริโภคนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้ทรัพยากรเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยจะและก็ได้ผลตอบแทนเนี่ยที่คุ้มค่ากับการลงทุนเนาะอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดความยั่งยืนนะคะทั้งทางการเกษตรไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะอันนี้คือความสำคัญเนาะของมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรค่ะประเภทของมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรนะคะเราสามารถถ้าหากเราใช้เกณฑ์ทางด้านกฎหมายเนี่ยมาจับนะคะเราสามารถแบ่งมาตรฐานเนี่ยได้ออกเป็นสองแบบก็คือมาตรฐานบังคับแล้วก็มาตรฐานทั่วไปนะคะในส่วนของมาตรฐานบังคับเนี่ย มาตรฐานบังคับเนี่ยเราจะใช้เพื่อบังคับ เพื่อบังคับใช้มาตรฐานสำหรับสินค้าทางการเกษตรที่มีความสำคัญต่อสุขภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภคเพื่อป้องกันเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะมาตรฐานบังคับนะคะเป็นมาตรฐานที่กำหนดเนาะโดยกฎกระทรวงนะคะแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเนาะโดยผู้ผลิตผู้ส่งออกแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือมาตรฐานเหล่านี้ค่ะเป็นมาตรฐานที่บังคับเนาะจำเป็นจะต้องผู้ผลิตสินค้าชนิดนั้นๆหรือว่าผู้ ส่งออกสินค้าชนิดนั้นๆหรือว่าผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตกระบวนการส่งออกเนี่ยกระบวนการจัดจำหน่ายจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดหากไม่ปฏิบัติตามนะคะก็ถือว่าเราไม่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะคะตัวอย่างมาตรฐานเหล่านั้นนะคะก็อย่างเช่นหลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการลมผลไม้สดด้วยแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะหรือว่าในเมล็ดถั่วลิสงค่ะก็จะมีข้อกำหนดของปริมาณอัลฟาทอกซินนะคะในการหลังจากที่เราผลิตสินค้าชนิดนั้นออกมานะคะหากมีส่วนผสมหรือว่าหากหากมีส่วนผสมของถั่วลิสงเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจเอ่อจำเป็นจะต้องตรวจปริมาณอัลฟาทอกซินค่ะให้อยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานนะคะเนื่องจากว่าปริมาณของสารอัลฟาทอกซินที่สูงอะค่ะจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับผู้บริโภคในเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพได้นะคะหรือว่าการเอ่อมาตรฐานการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มที่ผลิตลูกกุ้งขาวแวนนาไม่ปลอดโรคนะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อมาตรฐานที่สำคัญนะคะที่ใช้ในการกำหนดวิธีการกระบวนการในการผลิตในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะหรือว่ามาตรฐานที่เกี่ยวกับเอ่อการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็งเพื่อการส่งออกนะคะก็จะมีทั้งมาตรฐานในกระบวนการผลิตเนาะมาตรฐานของโรงคัดบรรจุแล้วก็มาตรฐานของของผลผลิตทุเรียนสำหรับทุเรียนเยือกแข็งที่ส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างเนาะมาตรฐานบังคับที่ เอ่อที่เราเห็นหรือว่าที่เราใช้ในกันในปัจจุบันแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามาตรฐานบังคับเนี่ยก็มีมาตรฐานอื่นๆอีกมากมายหลากหลายมาตรฐานนะคะหากผู้ผลิตสินค้าทางด้านการเกษตรเนาะจะผลิตสินค้าชนิดใดขึ้นมาชนิดหนึ่งนะคะจำเป็นเนาะจะต้องศึกษานะคะว่า เออมาตรฐานสินค้าเกษตรชนิดนั้นมีมาตรฐานบังคับควบคุมอยู่หรือไม่นะคะถ้าหากมีมาตรฐานบังคับควบคุมอยู่เนี่ยเกษตรกรจำเป็นจะต้องผลิตตามมาตรฐานนั้นๆนะคะ มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมาตรฐานทั่วไปค่ะมาตรฐาน ทั่วไปเนี่ยเรามีไว้เพื่อส่งเสริมคุณภาพเนาะแล้วก็มาตรฐานของสินค้าทางการเกษตรนะคะที่ซึ่งสินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายชนิดใช่ไหมคะเออซึ่งหากผู้ผลิตเนาะผู้ผลิตหรือว่าผู้ที่เออส่งออกนะคะไม่ได้ทำตามเกณฑ์มาตรฐานเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเอ่อการที่เรามีมาตรฐานทั่วไปนะคะก็ทำให้สามารถสินค้าทางด้านการเกษตรบางอย่างเนี่ยปลายทางค่ะผู้รับซื้อเนี่ยเขาอาจจะมีการร้องขอเนาะให้ผลิตสินค้าเนี่ยให้ตะเป็นไปตามมาตรฐานทั่วๆไปนะคะหากไม่มี เอ่อการผลิตสินค้าชนิดนั้นตามมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะไม่มีการไม่ยอมรับซื้อสินค้าทางด้านการเกษตรเหล่านั้นได้นะคะเรามาดูตัวอย่างเนาะมาตรฐานที่เราพบเจอกันในปัจจุบันนะคะก็คือมาตรฐาน จี เอ พี เนาะเราจะพบเจอกันบ่อยมากเลยก็คือมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเนาะหรือว่ามาตรฐาน Organic Thailand มาตรฐานข้าวยั่งยืนนะคะซึ่งมาตรฐานทั่วไปก็เช่นเดียวกับมาตรฐานบังคับค่ะจะมีความเฉพาะเนาะแล้วก็มีความหลากหลายของมาตรฐานเนี่ยอยู่มากมายเลยค่ะก็ถ้าหากใครต้องการที่จะผลิตสินค้าชนิดไหนนะคะก็สามารถเข้าไปศึกษามาตรฐาน เหล่านี้ได้นะคะหากจำเป็นจะต้องผลิตสินค้าเหล่านั้นให้ตรงกับมาตรฐานนะคะ ซึ่งหน่วยงานค่ะที่ทำการควบคุมมาตรฐานสินค้าเกษตรเหล่านี้หรือว่าเป็นผู้ออกกฎนะคะหรือว่าขั้นตอนระเบียบการต่างๆในการขอขอรับมาตรฐานต่างๆเนี่ยก็คือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือที่เรารู้จักกันในนามมกอชนะคะซึ่งหน่วยงานนี้นะคะเออจะมีการประมวลเนาะมาตรฐาน ไม่เพียงแต่มาตรฐานที่อยู่ในประเทศของเรานะคะรวมถึงมาตรฐานของต่างประเทศด้วยเนาะประมวลออกมานะคะสร้างออกมาเป็นมาตรฐานสำหรับสินค้าทางการเกษตรที่ ทำให้เกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยเมื่อผลิตออกมาและได้รับมาตรฐานเหล่านี้ค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาในการส่งออกสินค้าเหล่านี้ไปยังต่างประเทศนะคะซึ่ง หากใครต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับมาตรฐานเพิ่มมาตรฐานอื่นๆเพิ่มเติมเนาะก็สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักงานมาตรฐานสินค้าการเกษตรและอาหารแห่งชาติได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรเนาะก็คือการปฏิบัติที่ดีสำหรับพืชอาหารนะคะหรือที่เรารู้จักกันในนาม จี เอ พี เนาะซึ่ง G การที่เกษตรกรนะคะผลิตเนาะสินค้าทางการเกษตรเนี่ยให้ได้มาตรฐานเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะทำให้เพิ่มมูลค่าของสินค้าทางการเกษตรนั้นๆเนาะเออเพิ่มมูลค่าในส่วนของตราสัญลักษณ์ที่เราได้รับเนาะหรือแม้แต่ ตลาดที่สามารถนำสินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยเข้าไปจัดจำหน่ายได้เพราะว่าการที่เราจะนำสินค้าเหล่านี้ค่ะเข้าไปจัดจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนี่ยมักจะถูกร้องขอให้ได้รับมาตรฐานต่างๆนะคะมาตรฐานพื้นฐานเลยที่เขามีการร้องขอส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี หรือว่ามาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับพืชอาหารนะคะซึ่งหลักเกณฑ์ค่ะสำหรับในการ ที่เอ่อสำหรับหลักเกณฑ์นะคะที่สำหรับ เกษตรกรที่จะปฏิบัติเพื่อให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะคะก็มีหลักเกณฑ์หลักๆสำคัญเนี่ยอยู่แปดข้อด้วยกันนะคะเรามาดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะก็เป็นหลักข้อแรกนะคะก็จะเป็นหลักการเกี่ยวกับน้ำค่ะน้ำที่ใช้ในการผลิตเนี่ยจะต้องมาจากแหล่งที่ไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนในอาหารเนาะแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการจัดการเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ส่วนหลักเกณฑ์หลักการที่สองนะคะก็คือในเรื่องของพื้นที่ปลูกค่ะพื้นที่ปลูกเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ปลูกที่ไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนในอาหารนะคะแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะคำว่าการปนเปื้อนต่อสารอาหารเหล่านี้อาจจะเป็นการปนเปื้อนในดินเกี่ยวกับโลหะหนักนะคะหรือว่าเอ่อเกี่ยวกับ จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์นะคะแล้วก็เรายังจะต้องมีวิธีจัดการพื้นที่ปลูกเนี่ยให้เหมาะสมสะดวกต่อผู้ปฏิบัติงานรวมถึงปลอดภัยต่อคุณภาพของสินค้าทางการเกษตรที่เราผลิตออกมาด้วยนะคะข้อกำหนดหลักข้อที่สามนะคะก็คือวัตถุอันตรายทางด้านการเกษตรค่ะเอ่อการจะขอรับเอ่อมาตรฐาน จี เอ พี เนี่ยไม่ได้มีการกำหนดนะคะว่าเราต้องห้ามใช้สารเคมีเนาะแต่ว่าวัตถุอันตรายทางด้านเกษตรหรือว่าสารเคมีที่เราใช้เนี่ยจะต้องเอ่อใช้อย่างถูกต้องเนาะถูกวิธีนะคะแล้วก็เป็นชนิดที่ปลอดภัยเนาะทั้งกับผู้ผลิตผู้บริโภครวมถึงสารตกค้างต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดข้อที่สามนะคะส่วนข้อกำหนดข้อที่สี่นะก็เกี่ยวกับการจัดการกระบวนการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยวเนาะเราจะต้องมีการจัดการที่ดีในพื้นที่ปลูกเนาะรวมถึงปัจจัยการผลิตต่างๆเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็การกำจัดของเสียนะคะเพื่อให้การปฏิบัติงานภายในแปลงปลูกเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะส่งผลให้ผลผลิตที่ได้เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะคะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสุขภาพของผู้บริโภคนะคะมีความปลอดภัยเนาะรวมถึงเกี่ยวกับสวัสดิภาพเนาะของผู้ปฏิบัติงานในฟาร์มของเราด้วยนะคะมาที่หลักการสำคัญข้อที่ห้านะคะก็เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวแล้วก็การปฏิบัติการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะเอ่อการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะต้องมีวิธีการเก็บเกี่ยวแล้วก็การปฏิบัติการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยที่เหมาะสมเนาะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ผลผลิตที่ได้เนี่ยยังคงมีความปลอดภัยแล้วก็ยังคงมีคุณภาพที่เหมาะสมในการบริโภคนะคะข้อกำหนดข้อที่หกเนี่ยก็คือการพักผลผลิตการขนย้ายรวมถึงการเก็บรักษาเนี่ยจะต้องมีการจัดการมีการพักผลผลิตการขนย้ายแล้วก็มีการเก็บรักษาที่เหมาะสมเนาะเพราะว่าการที่เอ่อการที่เรา เก็บรักษาผลผลิตไม่เหมาะสมเนี่ยก็มักจะส่งผลถึงคุณภาพในการบริโภคของผู้บริโภคได้นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของบุคลากรค่ะผู้ปฏิบัติงานเนาะผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นๆออกมา รวมถึงสุขลักษณะที่ดีนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนาะต่อผลผลิตที่เรากำลังผลิตสินค้าชนิดนั้นๆออกมาเนาะรวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะเพื่อสวัสดิภาพของผู้ปฏิบัติงานภายในแปลงด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะเกี่ยวกับเอกสารหรือการบันทึกข้อมูลและการตามสอบนะคะเอ่อเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีการบันทึกข้อมูลขั้นตอนการปฏิบัติงานเนาะ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะในการปรับปรุงพัฒนาวิธีการผลิตนั้นๆรวมถึงเอกสารเหล่านี้ใช้ในการทวนสอบเนาะเพื่อ การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบในการตรวจรับมาตรฐานชนิดนั้นๆซึ่งข้อที่แปดข้อสุดท้ายเนี่ยมักจะเป็นข้อที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี นะคะเรามาดูอีกส่วนหนึ่งที่เกษตรกรก็นิยมขอรับมาตรฐานชนิดนี้นะคะก็คือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ค่ะซึ่งมาตรฐานนี้นะคะเป็นระบบการจัดการผลิตทางเอ่อทางด้านเกษตรแบบองค์รวมนะคะซึ่งจะช่วยเกื้อหนุนต่อระบบนิเวศนะคะรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพวงจรชีวภาพโดยเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติเนาะหลีกเลี่ยงการใช้วัตถุดิบที่เกิดจากการสังเคราะห์นะคะเออหรือว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่เกิดจากการตัดแต่งพันธุกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์หรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆที่เกิดจากการตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในการผลิตด้วยระบบนี้นะคะซึ่งข้อกำหนดสำคัญเนาะสำหรับเอ่อการการขอมาตรฐานในระบบเกษตรอินทรีย์นะคะข้อข้อแรกเลยก็คือเกี่ยวกับพื้นที่ค่ะพื้นที่ที่ปลูกเนาะแล้วก็แหล่งน้ำที่ใช้เนี่ยจะต้องไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของสารเคมีโลหะหนักหรือว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะข้ออันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อที่สำคัญมากนะคะส่วนใหญ่เอ่อเกษตรกรบางรายที่ไม่สามารถขอมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้เนี่ยเนื่องจากพื้นที่ของเขาค่ะอยู่ใกล้กับบริเวณที่เป็นโรงงานเนาะซึ่งเราไม่สามารถยกพื้นที่นี้ให้ห่างจากโรงงานออกไปได้หรือเราไม่สามารถยกโรงงานออกไปจากพื้นที่ทำการผลิตของเราได้นะคะข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อกำหนดข้อแรกเนาะแล้วก็เป็นข้อกำหนดที่ เอ่อทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ได้รับมาตรฐานมากที่สุดนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือ กำหนดระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงค่ะคือบางเอ่อพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยเอ่อเดิมเนี่ยอาจจะทำการเกษตรนะคะไม่ได้ระบบเกษตรอินทรีย์เนาะเป็นระบบเกษตรแบบดั้งเดิมทั่วๆไปนะคะใช้พวกสารเคมีในการในการผลิตเนาะหากต้องการที่จะเปลี่ยนมาเป็นการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยเออก็จะมีข้อกำหนดค่ะในการหยุดใช้สารเคมีเหล่านั้นนะคะถ้าเป็นกลุ่มพวกพืชล้มลุกเนี่ยก็อย่างต้องงดอย่างน้อยสิบสองเดือนนะคะก็จะต้องมีระยะเวลาการปรับเปลี่ยนอย่างน้อยสิบสองเดือนแล้วก็กลุ่มพืชยืนต้นก็ประมาณใช้เวลาประมาณสิบแปดเดือนค่ะ สำหรับข้อกำหนดข้อที่สองนะคะก็คือการวางแผนและการจัดการนะคะการจัดทำแนวกันชนเนาะแนวกันชนต่างๆเช่นการปลูกพืชกันชนการทำคันนาหรือว่าการทำร่องระบายน้ำเนาะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเนาะของสารเคมีจากบริเวณใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะอยู่ในดินเนาะสารเคมีที่ปนเปื้อนมาในดินหรือว่าสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับระบบน้ำก็ตามนะคะจะต้องมีการวางแผนระบบการผลิตชนิดพืชที่ปลูกให้เหมาะสมเนาะให้เหมาะสมกับไม่ว่าจะเป็นทั้งกับสภาพพื้นที่ฤดูกาลแล้วก็การเลือกใช้พันธุ์ต่างๆนะคะเนาะซึ่งการที่เรามีการวางแผนที่ดีตั้งแต่ต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นชนิดของพืชการเลือกใช้พันธุ์ที่ถูกต้องเนี่ย ที่มีความต้านทานหรือว่าเลือกใช้พันธุ์ให้เหมาะสมกับฤดูนั้นๆค่ะจะเป็นแนวทางแรกนะคะที่จะทำให้การผลิตด้วยเกษตรอินทรีย์หรือแม้แต่การผลิตด้วยวิธีการดั้งเดิมเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ ส่วนที่สามค่ะก็คือเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์และส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์นะคะเมล็ดพันธุ์หรือว่าส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์เนี่ยจะต้องมาจากระบบการผลิตที่เป็นพืชอินทรีย์เนาะไม่ใช้พันธุ์พืชที่ได้จากเทคนิคการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะหรือว่าผ่านการฉายรังสีเนาะอีกส่วนหนึ่งในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่อาจจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงเนาะเมล็ดพันธุ์บางชนิดเนาะอาจจะมีการคลุกด้วยสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชหรือแม้แต่ธาตุอาหารที่เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมาเนาะสิ่งเออสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังเนาะสำหรับการผลิตพืชในระบบเกษตรอินทรีย์นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดการและการปรับปรุงบำรุงดินนะคะการปรับปรุงบำรุงดินให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยอาจจะทำได้หลากหลายวิธีเนาะแต่วิธีที่ทำเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนเนาะการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยการเติมวัตอินทรีย์วัตถุต่างๆเข้าไปในดินนะคะก็วิธีการเหล่านี้ค่ะจะต้องเป็นวิธีการ ในแนวทางของเกษตรอินทรีย์เนาะเพื่อที่จะให้พื้นที่เราบริเวณนั้นนะคะเออผ่านมาตรฐานได้นะคะข้อที่ห้านะคะก็คือการเกี่ยวกับการจัดการศัตรูพืชเนาะการจัดการศัตรูพืชเนี่ยการควบคุมศัตรูพืชเนี่ยก็จริงๆวิธีการเนี่ยมีด้วยกันมากมายหลายวิธีเนาะไม่ว่าจะเป็นวิธีเขตกรรมวิธีกลหรือว่าชีววิธีต่างๆนะคะก็สามารถใช้เนาะในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้นะคะหากเราเลือกใช้เอ่อวิธีการที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัยเนาะไม่ได้เอ่อใช้สารสารที่เกิดจากสารสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยผ่านมาตรฐานได้ค่ะนะ ข้อที่หกนะคะข้อส่วนในส่วนต่อไปก็คือการเก็บเกี่ยวแล้วก็การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวค่ะข้อนี้คือสำคัญมากนะคะบางทีเนี่ยเราผลิตสินค้าเกษตรเนาะในระบบเกษตรอินทรีย์กับระบบเกษตรแบบดั้งเดิมเนี่ยไปด้วยกันนะคะบางทีเราก็ใช้อุปกรณ์ร่วมกันเนาะการใช้อุปกรณ์ร่วมกันเหล่านี้เนี่ยก็เป็นข้อที่เอ่อมีความ อันตรายนะคะที่จะทำให้เราไม่ได้รับมาตรฐานเนาะอุปกรณ์เหล่านี้ก็ควรเป็นอุปกรณ์ที่แยกจากกันนะคะหากเราผลิตเนาะสินค้าทางการเกษตรในระบบสองระบบนี้ไปด้วยกันนะคะข้อที่เจ็ดค่ะก็คือการบรรจุหีบห่อการเก็บรักษาและการขนส่งค่ะสถานที่ในการบรรจุหีบห่ออุปกรณ์แล้วก็ภาชนะที่ใช้ในการบรรจุหีบห่อเนี่ยจะต้องไม่เสี่ยงเนาะต่อการปนเปื้อนนะคะที่ทำให้สูญเสียความเป็นอินทรีย์ไปเนาะหรือว่าแม้แต่กระบวนการบรรจุนะคะก็ควรจะเป็นกระบวนการเฉพาะของรายที่เป็นเกษตรอินทรีย์เท่านั้นเนาะอ่า รวมถึงสถานที่ผลิตจะต้องเป็นสถานที่ที่สะอาดเนาะปราศจากเออสิ่งที่จะทำให้คุณภาพของผลผลิตชนิดนั้นเนี่ยเออด้อยลงไปนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือการแสดงฉลากหรือว่าการกล่าวอ้างนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้ใบรับรองเพื่อจัดจำหน่ายให้ถูกต้องตรงกับชนิดพืชปริมาณของผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้เนาะรวมถึงสอดคล้องกับขนาดพื้นที่ปลูกที่ได้รับรองมาตรฐานเนาะการแสดงเครื่องหมายรับรองให้ถูกต้องตรงตามขนาดตรงการรูปแบบตรงตามสีนะก็รวมถึงให้การมีชื่อหน่วยงานหรือว่ารหัสนะคะที่ได้รับการรับรองเนี่ยอย่างถูกต้องเนาะตรงกับมาตรฐานที่เขากำหนดไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นส่วนสุดท้ายเนาะก็คือเป็นส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกับการขอรับรองมาตรฐานชนิดอื่นๆนะคะที่เกษตรกรเนี่ยมักจะ ปฏิบัติกันน้อยหรือว่าแทบจะไม่ปฏิบัติกันเลยก็คือการบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงานนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับให้ผู้ตรวจสอบอะค่ะเข้าไปตรวจสอบได้เนาะตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าสินค้าเกษตรที่ผลิตมาเนี่ยได้มาตรฐานจริงๆหรือไม่นะคะก็ซึ่งการบันทึกข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญเนาะให้สำหรับผู้ที่ตรวจสอบนะคะแล้วเมื่อเรารู้หลักการของไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรให้ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี หรือว่าทำการทำการเกษตรให้ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยเราจะไปขอรับการรับรองมาตรฐานต่างๆเหล่านี้ได้ที่ไหนนะคะขั้นตอนในการขอรับรองมาตรฐานเหล่านี้ค่ะเกษตรกรเนี่ยสามารถยื่นคำร้องเนาะได้ที่กรมวิชาการเกษตรนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะให้การรับรองเนาะเข้าไปตรวจสอบค่ะหลังจากที่เรายื่นใบคำร้องนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารเนาะเอกสารเออที่จะจะต้องยื่นเข้าไปพร้อมกับแนบเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะมีใบคำร้องเนาะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาเอกสารสิทธิที่ดินเนาะแล้วก็พิกัดของแปลงปลูกชนิดนั้นๆเนาะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารเหล่านี้ สมบูรณ์แล้วนะคะหากเอกสารเหล่านี้สมบูรณ์แล้วเนี่ยเออเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการวางแผนเพื่อเข้าไปตรวจประเมินค่ะก็คือเป็นการนัดกับเกษตรกรนั่นเองว่าเราจะไปเข้าไปตรวจประเมินวันไหนเนาะเพื่อให้สะดวกทั้งกับเออผู้ตรวจเนาะแล้วก็ตัวเกษตรกรเองหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยหลังจากที่เข้าไปประเมินตรวจสอบแล้วเนี่ยถ้าเกิดผ่านถ้าเกิดเกษตรกรรายนั้นสามารถผลิตพืชได้ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยเนี่ยก็จะได้รับเนาะ จะได้รับมาตรฐานนั้นๆแต่ว่าระหว่างนั้นก็จะมีขั้นตอนของการพิจารณารับรองเนาะรวมถึงการออกใบรับรองต่างๆค่ะซึ่งเมื่อเราได้รับมาตรฐานนั้นแล้วนะคะผลอายุของใบรับรอง จี เอ พี หรือว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะมีอายุขึ้นอยู่กับชนิดของพืชเนาะ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่สามปีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพืชล้มลุกเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่สองปีเนาะ เอ่อ หากเราใกล้ถึงเวลาที่จะหมดอายุแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดำเนินการตรวจเพื่อต่ออายุมาตรฐานของเรานะคะ แต่หากเกษตรกรประสงค์ที่จะไม่ทำการผลิตให้ตรงกับตามมาตรฐานนั้นๆแล้วก็สามารถยกเลิกมาตรฐานนั้นได้นะคะ กับเจ้าหน้าที่เนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะ กระบวนการขอรับรองเนาะ ซึ่งเอกสารเหล่านี้นะคะ สามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของมกอชได้นะคะ ซึ่งการขอรับรองสินค้าทางการเกษตรนะคะ สินค้าที่ได้รับรองมาตรฐานเนี่ยในปัจจุบันมีมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะคะ สินค้าทางการเกษตรที่ได้รับรองเป็นมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยนะคะ ก็เป็นมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วง ซึ่งเอ่อฟาร์มนี้นะคะ ส่วนนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อำเภอวังน้ำบ่อนะคะ ซึ่งผลิตเอ่อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ซึ่งเมื่อสินค้าของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐานแล้วเนี่ย สินค้าเหล่านี้ค่ะ ถูกส่งเข้าไปขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศไทยนะคะ ทำให้ราคาของมะม่วงเนี่ยมีราคาที่ สูงมากขึ้นนะคะ ทำให้คุ้มค่าต่อการผลิตในแต่ละรอบการผลิตค่ะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นๆด้วยนะคะ ที่ได้รับรองมาตรฐานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะถูกจัดจำหน่ายอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศไทยค่ะ อีกส่วนหนึ่งเนาะสินค้าเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกส่งออกเนาะไปยังต่างประเทศค่ะ ก็ทำให้สินค้าทางการเกษตรเหล่านี้เนี่ยมีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ การผลิตสินค้าให้ได้มูลค่าสูงเนี่ย การขอมาตรฐานสินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับบทนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในบทถัดไปนะคะ ในบทที่ห้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับบทเรียนในวันนี้ ผู้เรียนสามารถทบทวนบทเรียนได้จากเอกสารประกอบการเรียนทาง Google Classroom โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตรเปลี่ยนเกษตรธรรมดาให้เป็นเกษตรมูลค่าสูง และรับฟังรายการย้อนหลัง พร้อมศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทเรียนได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม เมนูโรงเรียนเกษตรทางไกล และ YouTube ช่อง เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก Radio ติดตามโรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตร เปลี่ยนเกษตรธรรมดาให้เป็นเกษตรมูลค่าสูง ในวันอังคารและวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก กิโลเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม ออกอากาศย้อนหลังทางช่อง YouTube เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก Radio สำหรับสัปดาห์หน้าเป็นการเรียนรู้ในบทที่ ห้า การแปรรูปและพัฒนาสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ